ครับ นักเรียนนักศึกษานะครับครูบาอาจารย์ทั้งในทั้งนอกสถาบันนะครับ ก็ทฤษฎี เดิมๆครับทฤษฎีความประทับใจที่นำไปสู่ความรัก วันนี้เป็นเรื่องกิจกรรมนะครับผมนี่มีความประทับใจกับกิจกรรมกีฬาประเภทหนึ่งซึ่ง ลึกซึ้งถึงขนาดที่ผูกพัน ตรงขนาดที่ว่าอยากจะเล่นไปตลอดชีวิตก็คือฟุตบอลนะครับฟุตบอลก็ เคยนำเสนอไปแล้วแต่วันนี้จะ นำเสนอโดยย่อนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยทรงผมไม่ค่อยหล่อหรอกเวลาเล่นฟุตบอลนะครับก็จะเป็น พวกครูพักลักจำนะครับแล้วก็ เคยลักทองแม่ไปจำนำทองพ่อไปจำนำด้วยนะครับเพราะว่างบมันน้อยเอาไป ลักทองป้าลักตังน้านะครับไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับก็ด้วยความอยากจะเล่นนะครับน้องๆอยากจะเล่นแต่ว่าตอนเด็กๆนี่เรายังคิดไม่เป็นยังไม่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ขาดงบประมาณ นะครับแต่พอเราเริ่มโตขึ้นผมทำงานนะครับทำงานแล้วก็ ฝึกฝนตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับได้รับคำแนะนำที่ดีหรือว่าบางครั้งก็ โดนดูถูกนะครับแต่ด้วยความที่เราผูกพันกับ กีฬาประเภทนี้มากๆเกี่ยวกับการเล่นฟุตบอลเนี่ยผมอยากจะ พิสูจน์ตัวเองผมก็ฝึกฝนนะครับฝึกฝน ด้วยตัวเองบ้างศึกษาจากสื่อนะครับสื่อสารสนเทศ หนังสือบ้างนะครับ จนได้ความรู้มาพัฒนาตัวเองทีนี้นี่ ปัจจุบันนะครับ คือผมก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่าความสามารถเนี่ย มันอยู่ถึงระดับไหนนะครับว่าเราไปไกลถึง ระดับโลกได้ไหมทักษะพิเศษสำคัญต่างๆที่เราจะคิดค้นนะครับ ดังนั้นล่าสุดนะครับ เนี่ย ผมเนี่ยไปฝึกฝนทักษะพิเศษมานะครับซึ่ง ถามว่ามีความเกี่ยวข้องกับกีฬาฟุตบอลไหมมีนะครับ คือ ผมไปฝึกไอการหลับตานะครับการหลับตาเตะลูกฟุตบอลให้ไปที่เป้าหมายนะครับ ไม่ใช่เรื่องชิปหายนะครับเป็นเรื่องที่สามารถ พิสูจน์ได้แล้วก็เป็นเรื่องที่สามารถแชร์ความสุขให้กับทุกท่านได้หรือแม้กระทั่งสามารถสร้างรายได้ได้เลยแต่ว่าตัวผมเองในตอนแรกเนี่ยผมยัง ไม่คิดที่จะ ทำอะไรมากมายไปกว่านั้นแต่ตอนนี้นี่พอดีผมรู้จักกับ หัวหน้า ท่านให้โอกาสผมทำคลิปก็อยากจะนำเสนอว่าผมขอคุยเลยแล้วกันนะครับว่า สถิติที่ผมทำนะครับหลับตาเตะฟุตบอลนะครับมันจะเป็นระยะก้าว ระยะก้าวซึ่งผมเนี่ย ห้าวถึงขนาดที่ไม่นับก้าวนะครับ ไม่นับก้าวหลับตาเข้าไป เตะลูกฟุตบอลยิงลูกฟุตบอลเนี่ยให้เข้าเป้าหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น โกใหญ่นะครับโกเล็กหรือแม้กระทั่งเป้าหมายที่ผมตั้งไว้นะครับ จะมีความใกล้เคียงสูงมากนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเปรียบเทียบความแม่นยำเนี่ยเป็นมือ sniper ได้นะครับแต่ว่าบางครั้งมัน เป้าหมายมันไม่นิ่งเนี่ยนะครับ
ถ้าเทียบนักฟุตบอลนี่เป็นไผนี่หมอกไผนี่
ถ้าเป็นนักฟุตบอลผมก็แค่ ไอ้สมัครเล่นนะครับ สมัครเล่นเฉยๆแต่ถ้าว่าทักษะพิเศษที่ฝึกมาเนี่ย
เดอะบอยเลยก็เดอะบอยเดอะบอย
ไม่ได้ ทักษะที่ฝึกมาเนี่ยผมยังคิดว่าโลกทั้งโลกเนี่ยน่าจะมองว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ประเภทหนึ่งเลยก็ได้นะครับ เพราะผมเห็นในสื่อพวก YouTube นะครับพวก TikTok อะไรพวกนี้ที่เขาฝึกฝนกันผมเห็นแล้วว่าเอ้ย แบบนี้ถ้าเราไปแข่งขันกับเขาเนี่ยเราคงสู้ไม่ได้เราต้องคิด ทฤษฎีขึ้นมาแล้วก็ ลองปฏิบัติลองฝึกฝนดูแล้วผมทำเป็นประจำนะครับฝากน้องไปเลยนะครับไม่ได้โม้ข่มกันนะครับ ถ้าเป็น ทฤษฎีที่ผมคิดเนี่ยหลับตาเตะนะครับคือถ้าน้องๆหรือใครๆเป็นแค่มวยวัดนะครับ อย่าคิดมาคัดกับพวกผมนะครับบอกตรงว่าพวกผมเนี่ยวิ่งสู้ฟัดครับ วิ่งสู้ฟัดคือเรียกว่า
มีข้างสนามก็
ถ้าระยะถนัดนะครับ
สนาม
ระยะถนัดนี่ sniper perfect เลยนะครับระยะถนัดผมทำมาแล้วนะครับ พิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเองด้วยนะครับ หลายครั้งหลายคราก็มีเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มก็ เห็นนะครับแล้วก็ ในโอกาสต่อไปนี่น่าจะมีการทำสถิติใหม่เพิ่มขึ้นด้วยก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็คือเรื่องนี้ไม่ได้โม้นะครับแต่ว่าเอามาคุยได้เลยนะเอามาคุยได้เลยระดับอาชีพนะครับหรือนักฟุตบอลระดับซูเปอร์สตาร์บางท่านนะครับ ถ้าไม่ฝึกฝน จนทำได้เหมือนพวกผมเนี่ยก็ยังทำไม่ได้นะครับแต่ว่ายอมรับว่า ถ้ามีคนฝึกฝนนะครับ มีคนฝึกฝนนะครับจนเชี่ยวชาญก็สามารถทำได้แต่ทักษะนี้มันค่อนข้างอันตรายนะครับอันตรายกับร่างกายนะครับถ้าคุณไม่มีความเชี่ยวชาญพอก็ไม่ควรจะทำนะครับอย่างพวกผมเนี่ยมัน ระดับ number one นะครับทำกันได้นะครับคือฝึกใช้เวลาการฝึกนี่ฝึกแบบหลักสูตรเร่งด่วนนะครับยิ่งกว่าหน่วยซิลเพราะพวกผมเป็นหน่วยซิล นะครับพวกผมเป็นหน่วยซิลนี่คือเร่งด่วนยิ่งกว่าหน่วยซิลนะครับฝึกแค่ไม่กี่วัน นะครับแล้ว โอ้โหสร้างสิ่งมหัศจรรย์บนโลกใบนี้นะครับเป็นความสุขของชีวิตผมแล้วก็ ภูมิใจนะครับที่ โลกใบนี้มีกีฬาประเภทฟุตบอลขึ้นมาแล้วทำให้พวกผมเนี่ยสามารถ สร้างตำนานให้กับตัวเองกับครอบครัวกับสังคม ได้นะครับ แล้วไว้คอยติดตามผลงานของผมนะครับ ไม่มีงานหยาบครับ มีแต่งานมือปราบทั้งนั้นครับ เพ่นกันป่าราบครับเชื่อนะครับเอามาวัดกับพวกผมนะสถิตินี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเผื่อโอกาสข้างหน้านี้เดี๋ยวถ่ายทำเลยนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่มีกล้อง นะครับเพราะมันต้องใช้กล้องระดับ ที่แบบว่าเป็นระดับ professional นะครับแล้วกล้องมือถือมันซูมยากนะครับ